เด็กหญิงรัตนาคนระลึกชาติกับศาสนาและวิทยาศาสตร์ ตายแล้วไปไหน และหลายคนคงมีคำถามนี้อยู่ในใจ ในสังคมไทย มีความเชื่อการเวียนว่ายตายเกิด และหลายครั้งก็มีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น คือการระลึกชาติของคนระลึกชาติเคยเป็นข่าวมาแล้วหลายครั้งโดยเมื่อปี 2521 มีข่าวคึกโครมเกี่ยวกับเด็กหญิงรัตนา อัธพรพิสาร อายุ 14 ปี ระบุว่าชาติที่แล้วเธอชื่อนางกิมลัน โดยตายตั้งแต่ปี 2505 ในชาติที่แล้วเคยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการแบงก์ตาดอกบัว สาขาศรีราชา ผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เผยว่าเด็กหญิงรัตนาเกิดเมื่อปี 2507 หลังจากนางกิมลันตายได้2 ปี ทุกคนที่เจอเด็กหญิงรัตนาล้วนบอกว่ามีความละม้ายนางกิมลันเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องที่ถูกกล่าวขวัญถึงก็คือเด็กหญิงรัตนาจำที่ฝังกระดูกของนางกิมลันได้และยังบอกลูกหลานของนางกิมลันว่าทำพินัยกรรมไม่ถูกต้อง เรื่องนี้ทำเอาญาติของนางกิมลันถึงกับงงและเป็นจริงอย่างที่เด็กหญิงรัตนาบอกทุกอย่าง ครอบครัวของเด็กหญิงรัตนาบอกกับสื่อในสมัยนั้นว่าเธอเริ่มพูดจาแปลกๆจนชาวบ้านตกใจตั้งแต่5 ขวบหลังจากวันหนึ่งเธอได้ไปวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์จากนั้นก็ได้เข้ามาทักทายแม่ชีคนหนึ่งที่เคยสนิทด้วยเมื่อชาติก่อนเมื่อมีการสอบถามจึงได้มีการลองของกันขึ้นโดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งนามว่าท่านรองเรียนจบปริญญา7 ประโยคได้ขอพระพิมลธรรมหรือชาวบ้านเรียกว่าเจ้าคุณใหญ่ไปเชิญพ่อของเด็กหญิงรัตนามาพบพร้อมกับซักไซเด็กหญิงรัตนาในวัย5 ขวบตายแล้วไปไหนท่านรองถามตายของผู้อื่นเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่ของเราเมื่อชาติก่อนเราเป็นนางกิมลันมีเทวดาเอารถมารับแล้วแล่นช้าๆขึ้นไปที่สูงไปยังดาวดึงส์เพื่อดูบ้านของพ่อและของตัวเองอยู่บนนั้น เด็กหญิงรัตนาพูดยังไม่ทันจบดี ท่านรองค้านทันควันว่า บนดาวดึงส์มีบ้านคนหรือ เด็กหญิงรัตนาตอบอย่างโกรธๆบ้านคนบนนั้นเขาเรียกวิมาน เราอยู่บ้านหรือวิมานเพียงคนเดียว หลังจากนั้นไม่นานตรงกับวันพระใหญ่ พระอินทร์ก็พาไปไหว้พระธาตุ ถึงตอนนี้ท่านรองถามว่า พระธาตุคืออะไร เด็กหญิงรัตนาเอามือดึงเส้นผมที่ศีรษะ แล้วบอกว่า นี่ไงเขาเรียกว่าพระเกศจุฬา เมื่อเด็กหญิงรัตนาในวัย5 ขวบ ตอบอย่างนั้น ท่านรองถึงกับนิ่งอึ้งไป แล้วเกิดมาเป็นเด็กหญิงรัตนาได้ยังไง ท่านรองยังถามต่อ ขึ้นคอช้างมา บนดาวดึงส์มีหญ้าให้ช้างหรือม้ากินหรือ ข้างบนเขากินบุญไม่ได้กินหญ้าอย่างโลกข้างล่าง คนข้างบนเขากินบุญกันถึงได้ไม่ลำบาก เด็กหญิงรัตนาตอบสวนอีก ถึงตอนนี้พระพิมลธรรมที่นั่งฟังการซักถาม ถึงกับหัวเราะชอบใจ แล้วพูดไปเปยว่า เป็นยังไงเปรียญ7 ประโยค ถูกเด็กตอกซะหน้าหงายเชียวนะ จากนั้นท่านรองท่านนี้ก็ไม่ถามต่อ นอกจากเรื่องของเด็กหญิงรัตนาแล้ว ยังมีเรื่องน่าเหลือเชื่ออีกเรื่อง ก็คือ กรณีน้องจิ๋วหรือเด็กหญิงทิพวรรณอรุณศิริ อายุ 13 ปี เรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้น เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2541 ที่จังหวัดอุทัยธานี โดยพบเด็กหญิงเป็นใบ้ แต่หูฟังพอได้ยิน จบแค่ป.2 แต่เขียนภาษาจีนได้เป๋อ น้องจิ๋วอ้างว่า ชาติปางก่อนว่าเป็นคนรับใช้ของเจ้าแม่กวนอิม แต่ถูกสาปโดยไม่บอกว่าทำผิดอะไร จากนั้นก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่แปลกก็คือ น้องจิ๋วสามารถเขียนภาษาจีนได้ ทั้งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน ซึ่งผู้รู้บอกว่า ภาษาที่น้องจิ๋วเขียนคือภาษาจีนแต้จิ๋ว โดยมีเรื่องราวของเทพพยดาบนสวรรค์ตามตำนานจีน การระลึกชาติในทางศาสนา พระอาจารย์สมพงษ์รัตนวโส โคครัตน์ พระนักเทศน์ชื่อดังเคยให้สัมภาษณ์ว่า การระลึกชาติเป็นความวิเศษของจิตอย่างหนึ่ง สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยญาณของผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถระลึกชาติได้ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน สามารถนึกย้อนเรื่องราวไปกี่ภพกี่ชาติก็ได้ ขึ้นอยู่กับภาวะจิตที่นิ่ง ทั้งนี้ญาณวิเศษที่พระพุทธเจ้าใช้บรรลุการระลึกชาติได้ คือบุพเพนิวาสาสติญาณ เป็นญาณขั้นต้น สำหรับการทำสมาธิ โดยหลักการมี3ระดับได้แก่ 1. ขณิกะสมาธิ คือสมาธิชั่วครู่ชั่วขณะหนึ่ง เป็นสมาธิขั้นต้นที่บุคคลทั่วไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในการงานประจำวัน 2. อุปจารสมาธิ คือสมาธิที่ตั้งได้นานสักระยะ ใกล้ที่จะได้ญาณ เกิดนิมิตต่างๆ เช่น เห็นแสงสว่างอยู่ระยะหนึ่ง 3. อัปปนาสมาธิ คือสมาธิแน่วแน่ถึงญาณ เป็นการทำสมาธิขั้นสูงสุด ดังนั้น ถ้าเรานั่งสมาธิบ่อยๆ มีภาวะจิตนิ่ง ก็สามารถระลึกชาติได้ แต่ถ้ามองในด้านวิทยาศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดร.ชัยวัฒน์ คุปตกุล ผู้คร่ำวอดในวงการวิทยาศาสตร์ เคยให้สัมภาษณ์ว่า วิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนา ในเรื่องของการกำเนิดที่จะไปโยงเรื่องการระลึกชาตินั้น มีส่วนที่ขัดแย้งกัน สิ่งที่จะศึกษาเรื่องการระลึกชาติได้อย่างชัดเจน ก็คือเรื่องของวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณเป็นสื่อหลักในการให้กำเนิดชีวิตแบบโอปปาติกะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์มีแนวโน้มที่สูงมากถึง 90% ว่าอาจจะไม่มีชาติภพ เพราะว่าวิทยาศาสตร์นั้นจะต้องหาสิ่งที่ศึกษาได้ แน่นอนก็ศึกษาหมดทั้งในเรื่องของผีอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ก็ยังมีคำอธิบายได้ แต่ก็ยังมีส่วนที่ยังอธิบายไม่ได้